เป็นตาแซ่บคักจ้าพี่น้อง น้ำลายแตก ปลาเฮาสุกแล้วจ้า หวัดดีจ้า สวนธัญรัตน์และปริชาจ้า พ้อกับรัฐอีกแล้วจ้าพี่น้อง เฮ็ดแนวกินอีกคือเก่าแล้วจ้า มื้อนี้กับข้าวแลงเด้อจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้า ปลาข่อใหญ่จ้าพี่น้อง ปลาข่อซื้อมาแต่ตลาด ปลาข่อนา ต้มใส่ไข่มดแดงเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ไข่มดแดงเคิ่งกิโลจุกๆ เลย สิใส่ไข่มดแดงหลายๆ จ้า เสียดายแต่บ่มีอันดอกผักติ้วจ้าพี่น้อง เบิดตลาด สงสัยดอกผักติ้ววายแล้วจ้า มีตั้งแต่ยอดน้อยๆ ก็เลยได้ยอดผักติ้วจ้าพี่น้อง ใส่ยอดก็แซ่บคือเก่าล่ะจ้า มื้อนี้ละสิพาเฮ็ดต้มปลาข่อใส่อันไข่มดแดง แล้วก็ใส่ผักติ้วเด้อจ้าพี่น้อง อาหารอีสานบ้านๆ อีกแล้วจ้าพี่น้อง เฮ็ดบ่ยากเด้อจ้าอาหารอีสาน เดี๋ยวเราสิพาเฮ็ดแบบง่ายๆ แซ่บจ้า อันก่อนสิเบิ่งคลิปรัฐก็ฝากพ่อแม่พี่น้องจักหน่อยแหน่เด้อจ้า ก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์และนำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการอันหาคลิปดีๆ จ้าพี่น้อง มาลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้า เดี๋ยวสิพยายามหาคลิปดีๆ มาลงให้เบิ่งจ้าพี่น้อง เดี๋ยวขั้นตอนแรกก็สิเอาไข่มดแดงไปล้างจ้าพี่น้อง ได้ไข่มดแดงมาแล้ว รัฐก็สิมาล้างคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าเฮาซื้อเพิ่นมาเนาะ ฉีดน้ำใส่ผ่านๆ จ้า ฉีดน้ำเบาๆ ก็พอจ้าพี่น้อง ให้กลิ่นอับที่อยู่ในกระปุกจ้า มันออก เวลาเฮาแกงมันสิบ่ได้มีกลิ่นจ้าพี่น้อง บ่แม่นว่าซื้อมาแล้วเฮาก็มาใส่หม้อเลย ส่วนปลาข่อเฮาก็นำมาขอดเกล็ดก่อนจ้าพี่น้อง ปลาข่อนาจ้า พอหั่นเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเฮาก็ล้างเกลือคือเก่าแล้วจ้าพี่น้อง ลดความคาวจ้า ขยำออกดีๆ จ้าพี่น้อง ล้างสักสองรอบเลยจ้าพี่น้อง เนี่ยจ้า หลังจากเฮาล้างเกลือแล้ว เนื้อปลาก็สิบ่มีความคาว แล้วก็เบิ่งสะอาดน่ากินจ้าพี่น้อง เวลาเฮาไปเฮ็ด มาเบิ่งเครื่องที่เฮาสิใส่จ้าพี่น้อง มีบักเขือเทศจ้า บักเขือเทศพันธุ์อันนี้บ่ค่อยมีขายเด้อจ้าพี่น้อง พันธุ์เก่าแก่แต่สมัยโบราณ พริกสดจ้าพี่น้อง หอมแดง บักขามสด ผักติ้วจ้า ข่าตะไคร้ แล้วก็ใบกะเพราจ้าพี่น้อง ปลาข่อล้างเรียบร้อยแล้ว ไข่มดแดงก็ล้างเรียบร้อยแล้วจ้า ไปจ้า พร้อมแล้วเราก็สิไปต้มกันจ้า นำตะไคร้มาทุบจ้า ได้สามหัวก็พอจ้าพี่น้อง สมุนไพรไทยก็ใส่ปริมาณที่เหมาะเด้อจ้า ใส่หลายๆ มันก็เฮ็ดให้อาหารเฮาจืดได้ อันนี้ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นบอกดอกจ้า ตามด้วยทุบบักขามจ้า ใส่บักขามสด น้ำก็สิขาวขุ่นจ้าพี่น้อง ส่วนข่าจ้า ฝานบางๆ อันนี้เป็นข่าน้อยเด้อจ้าพี่น้อง สิหอมดีกว่าอันข่าใหญ่อยู่จ้า หอมแดงก็ผ่าเคิ่งจ้ะ นำบักพริกมาตำจ้า ปกติก็สิทุบแหละจ้าพี่น้อง แต่ว่าตำสิง่ายกว่าพี่น้อง ตำแบบบุบๆ จ้า ส่ำนี้ก็พอละจ้า เครื่องครบแล้วจ้าพี่น้อง ตั้งหม้อต้มไฟเลยจ้า ใส่น้ำประมาณเคิ่งหม้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าปลาไข่มดแดงก็หลายอยู่ แล้วก็เครื่องหลายจ้า อันนี้มันเป็นต้มส้มจ้าพี่น้อง ซดน้ำ เครื่องปรุงจ้า คนอร์หนึ่งก้อน ชูรสจ้า ผงปรุงรสหรือรสดี เกลือ ใส่หม้อเลยเด้อจ้า นำเครื่องปรุงใส่หม้อจ้า ตามด้วยตะไคร้ทุบ มะขามสด ข่าจ้า หอมแดง เขือเทศจ้าพี่น้อง ใส่เป็นหน่วยเลยจ้า เดี๋ยวเขาก็เปื่อยของเขาเอง ส้มแซ่บจ้าพี่น้อง พริกจ้า ต้มส้มนี่บ่ต้องเฮ็ดเผ็ดนะจ้าพี่น้อง บ่ต้องใส่บักพริกหลาย เพราะว่ามันเป็นเมนูซดน้ำจ้า ถ้าเผ็ดมันก็ซดน้ำได้หน่อยจ้าพี่น้อง ให้มันเผ็ดพอดีจ้า เคล็ดลับในการต้มส้ม ใส่ผักติ้วจ้าพี่น้อง หม้อทันได้เดือดก็ใส่ได้เลยเด้อจ้า เพราะว่าให้อันผักติ้วเขาความเปรี้ยวออกจ้าพี่น้อง เราก็ใส่เลย ตามด้วยพริกลูกโดดจ้า เพราะว่าเฮาอันต้มให้เครื่องเฮาแบบละลายก่อนจ้า เพราะว่าเวลาเฮาใส่ปลา ปลาเฮาสิต้มบ่โดนจ้าพี่น้อง ถ้าเฮาต้มโดน เนื้อปลามันสิบ่หวานจ้า เดี๋ยวเฮาสิต้มให้เครื่องปรุงเขาละ พวกเครื่องปรุง พวกผักติ้ว รสชาติออกไปในน้ำก่อนจ้า ใส่น้ำปลาเพิ่มความหอมเด้อจ้า เครื่องเฮาเปื่อยแล้วจ้าพี่น้อง เฮาก็ซิมรสเบิ่งก่อนจ้า ส้มแซ่บแล้วจ้าพี่น้อง น้ำเดือดเฮาก็ใส่ปลาเลยจ้าบัดนี้ ใส่หัวก่อนจ้า ปิดฝาหม้อจ้าบัดนี้ พอเฮาใส่ปลาข่อได้จักหน่อยจ้าพี่น้อง น้ำเดือด อีกจักรอบ ใส่ไข่มดแดงเลยจ้า ไข่มดแดงเคิ่งโลจ้าพี่น้องมื้อนี้ กินแบบจุกๆเลย ความแซ่บมันอยู่หม่องนี้ล่ะจ้า ปิดฝาต่อจ้า เป็นตาแซ่บคักจ้าพี่น้อง น้ำลายแตก ปลาเฮาสุกแล้วจ้า ปลาข่อบ่ต้องต้มโดน บ่ต้องต้มโดนเด้อจ้าพี่น้อง ซั้นเนื้อมันสิบ่หวาน ซิมรสอีกรอบจ้า นัวแล้วจ้าพี่น้อง ส้มเปรี้ยว แต่ว่ารัฐขอเติมน้ำปลาอีกนิดนึงจ้ะ พี่น้อง ตาแซ่บคักจ้า สุดท้ายจ้าพี่น้อง ใบกะเพราแล้วก็หอมหั่นจ้า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้าพี่น้อง ซดมีแต่ไข่มดแดง มาเด้อจ้า ผู้ใดบ่ทันกินข้าว ถ้ามักก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์รัฐนำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง สิหาคลิปดีๆมาฝากอีกจ้า มีแต่ของป่าของแปลกเด้อจ้า ช่องนี้ เดี๋ยวกลับสวนก็สิไปถ่ายสวนให้เบิ่งคือเก่าแหละจ้าพี่น้อง ปิดไฟจ้า เรียบร้อยจ้าพี่น้อง แซ่บแซ่บจ้าพี่น้อง มื้อนี้ใส่ไข่มดแดงจุกๆเลยจ้า บ่ได้กินโดนแล้วจ้า ต้มปลาข่อใส่ไข่มดแดงจ้าพี่น้อง ต้มส้มปลาข่อใส่ไข่มดแดง สมุนไพรหลายๆจ้า แล้วก็อันเครื่องก็มีตั้งแต่แนวส้มแบบส้มแบบนัวๆเด้อจ้าพี่น้อง จั่งผักติ้ว จั่งบักขามสดหมู่นี้ ก็คือเขาสิบ่ได้ส้มโดดจ้า ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อจ้า ช่วงนี้หน้าผักติ้ว หน้าไข่มดแดง บักขาม หน้าบักขามจ้า บักขามน้อย วัตถุดิบมีครบจ้านำตลาด กินกับแจ่วบักพริกผงเด้อจ้าพี่น้อง แจ่วบักกอก แซ่บคักจ้า มื้อนี้กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าแหละจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้รัฐก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้อง น้ำลายแตกจ้า เบิ่งไข่มดแดง พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าละจ้า ขอบคุณที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมจ้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า